Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง mobile suit ที่อยู่ในตู้เหรียญ Repoint กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้อย่าเพิ่งงงกันนะครับ เขาอยู่ในตู้เหรียญ Repoint นะครับผมด้านล่างสุดเลยนะ ถ้าหากว่าคุณต้องการอยากได้ตู้นี้เนี่ย คุณต้องไปกดตู้ธรรมดานะครับ จนเป็นเลเวล3แล้วก็การันตีนะครับผมพยายามที่จะได้ตัวนี้ก็คือต้องใช้คำสั่งพรีเมียมด้วยนะ ก็คือต้อง จ่ายเพชรไปอีก300นะครับ เพื่อที่จะซื้อคำสั่งพรีเมียมแล้วมากดตู้นี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับผม mobile suit ตัวนี้นะมีชื่อว่า Gundam Love Phantom นะครับ เป็น mobile suit อันนี้แจ้งบอกไว้ก่อนนะ เป็น mobile suit สาย Lethal ตัวแรกของตู้เหรียญ Repoint นะครับผมนี่ Lethal เขาการันตีกันอยู่ตรงนี้นะ Lethal นะครับ Lethal โอเคมาดูกันต่อนะ เป็น mobile suit ตัวแรกของตู้ Repoint นะครับผมเป็น Lethal นะครับ แล้วก็เป็นประเภทก่อกวนด้วยนั่นเองนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ยืนอยู่แนวหลังครับ Gundam Love Phantom ยืนอยู่แนวหลังครับผม ความถนัดภูมิประเทศนะครับ ก็คืออยู่บนอวกาศและก็บนพื้นดินนะครับ จะได้รับโบนัสนั่นเองนะ ส่วนน้ำนะครับผมก็จะสูญเสียค่า status นะครับ เรามาดูค่า status ของ Gundam Love Phantom กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เริ่มแรกเลยนะ HP จะอยู่ที่ 76,000 นะครับผม โจมตี beam 500 นะ โจมตีวัตถุ 600 นะครับ ป้องกัน beam 1,800 ป้องกันวัตถุ 1,800 critical damage อยู่ที่ 48 นะครับ แม่นยำ 603 หลบหลีก 226 และว่องไว 551 นะครับผม ฟื้นฟู EN 266 นั่นเองครับ จากค่า status นี้นะ อันนี้เป็นประเภทก่อกวนนะครับ แล้วก็ค่า status หน้าตาแบบนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่า น่าจะเป็นตัวก่อกวนที่ทำ damage ไม่ได้นะครับผมแต่มีค่าป้องกันที่สูง แล้วก็ค่าว่องไวที่สูงนะครับ ตามนั้นเลยนะ อันนี้หน้าตาของค่า status นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill กันอีกทีว่าเป็นยังไง เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างสงสัยกับเรื่อง skill ของเขามากนะครับ เรามาดู skill ของ Gundam Love Phantom กันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ มีชื่อว่าและตบท้ายด้วยความรักนะครับ ขณะเริ่มต่อสู้นะ ตัวเองนะครับผมจะมีการติดสถานะ super armor นะครับ อันนี้จะติดให้อยู่ที่ 20 วินั่นเองนะครับผม มีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังให้กับตัวเองด้วยนะ แล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ มีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะครับผม อันนี้จะป้องกันกับดักอยู่ที่ 70 วิด้วยกันนะครับผม และติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับ อันนี้จะ limit break ให้บวกเป็นเลเวล3นั่นเองนะครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่2นะครับมีชื่อว่า Beam Sai นะครับโจมตีแนวหน้านะลำแสง beam มีการผลักถอยหลังด้วยนะครับผมมีการไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูด้วยนะครับอัตราในการไล่โจมตีซ้ำนะครับก็จะอยู่ที่ 500% นั่นเองนะครับอันนี้คือความรุนแรงเพิ่มนะ ต่อมานะครับผมมีโอกาส 90% นะครับที่จะก่อสภาวะมึนงงใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้ก็จะติด stun ไปอยู่ที่3วิด้วยกันนะครับมีการก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยนะครับผมเป็นระยะเวลา12วินั่นเองนะแล้วก็ตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้นะครับอันนี้จะบวกให้อยู่ที่2เลเวลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นสกิลธรรมดาที่3นะครับมีชื่อว่า Striker Sai นะครับผมโจมตีแนวหน้านะธาตุวัตถุนะครับผลักถอยหลังนะแล้วก็มีการไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตทั้ง3ตัวด้วยนะครับผม ไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตทั้ง3ตัวนะครับ damage ก็จะเพิ่มให้อยู่อีก 500% นั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาส 90% ที่จะก่อสภาวะมึนงงนะครับนี่ตรงนี้เขาเขียนว่า 90% นะก่อสภาวะมึนงงก็จะก่อให้อยู่ที่3วินั่นเองครับผม ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่4นะครับมีชื่อว่า Calidus Dual Path Beam Cannon นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือลิ้นพันกันนะครับผม โจมตีแนวเส้นตรงนะครับลำแสง beam มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะด้วยนะครับผมก็ฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับอันนี้ก็จะโดน damage แรงขึ้นอีก 500% เหมือนกันนะครับมีโอกาส 90% นะครับผมที่จะก่อสภาวะมึนงงให้ด้วยนะก็จะโดน stun ไปอยู่ที่3วินั่นเองนะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้นะครับผมอันนี้ก็จะบวกให้อีก2เลเวลนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสกิลท่าไม้ตายนะครับมีชื่อว่ากระหน่ำยิงนะครับผมโจมตีทุกตัวนะลำแสง beam บวกธาตุวัตถุนะครับติดชะงักด้วยนะแล้วก็มีการผลักถอยหลังนะครับผม มีการไล่ตามซ้ำอีก 500% เหมือนกันนะครับผมก็คือไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันแล้วก็ฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับก็จะโดนแรงขึ้นอีก 500% เช่นเดียวกันนะ มีโอกาส 90% นะครับผมที่จะก่อสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้อยู่ที่16วิด้วยกันครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายรีทอนะครับผมท่าไม้ตายรีทอมีชื่อว่าด้วยพลังแห่งความรักและปรารถนาท่าไม้ตาย Love Attack นะครับ เงื่อนไขในการใช้งานนะก็คือศัตรูทั้งหมดนะครับผมจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ20ครั้งนะครับเน้นย้ำนะว่าศัตรูใช้ท่าไม้ตาย20ครั้งนะครับผมท่านี้จึงจะออกมานั่นเองนะโจมตีแนวเส้นตรงนะครับลำแสงบีมติดชะงักมีการไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีฝ่าวิกฤตป้องกันและฝ่าวิกฤตฟื้นฟูนะครับ ความรุนแรงของการไล่โจมตีซ้ำ3สถานะนี้ก็จะแรงขึ้นอยู่ 199% นั่นเองนะ ต่อมานะครับผมมีโอกาสแสดงผล 100% เลยที่จะติดก่อสภาวะลุกไหม้นะครับความเสียหายของการเผาไหม้นะครับผมอันนี้จะโดนอยู่ที่ 10,000 หน่วยนะครับ มันมีเลข0อยู่ข้างบนนะครับผมแล้วก็เลข0อีก3ตัวตกแถวนะ 10,000 หน่วยนะครับผมความเสียหายของการเผานะแล้วก็จำนวนในการเผานะครับจะอยู่ที่10 ครั้งต่อ 1 วินั่นเองนะครับอันนี้จะเผาไป10 รอบเลยนะครับมีโอกาส 100% ที่จะก่อสภาวะมึนงงให้ด้วยนะครับผมตรงนี้เขาไม่ได้เขียนกำกับไว้นะครับว่ามึนงงกี่วินะครับนั่นหมายความว่าตรงนี้ครับผมเขาติดสตันไปอยู่ที่10 วิด้วยกันนะครับ อันนี้ติดไป10 วิเลยนะ ถัดมานะครับโอกาส 100% ที่จะก่อสภาวะ EN รั่วด้วยนะครับ จำนวนในการรั่วไหลนะครับผมก็จะอยู่ที่50 หน่วยนั่นเองนะส่วนปริมาณในการรั่วนะครับก็10 ครั้งต่อ 1 วินั่นเองนะครับผมมีโอกาส 100% ที่จะมอบสภาวะเสียงรบกวนใส่ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็เสียงรบกวนจะโดนอยู่ที่30 ครั้งด้วยกันนะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับผมถ้าไม่ตาย Lethal บวกให้อยู่ที่เลเวล5ไปเลยครับผม เรามาสรุปกันนะครับตัวนี้เป็น mobile suit 5 ดาวตัวแรกของตู้ Repoint นะครับแล้วก็ ผม ค่อนข้างที่จะงงๆกับเขาหน่อยนึงนะว่ามันสรุปว่าเป็นตัวทำ damage หรือเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับอย่างแรกเลยนะก็คือว่าเขามีสถานะ limit break นะครับแล้วก็มีสถานะต้านกับดักด้วยนะซึ่งตรงนี้ประทับใจมากนะครับผมเพราะว่า โดยปกติแล้วอะ mobile suit ที่อยู่ในตู้เหรียญ Repoint เนี่ยมันจะไม่ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมไม่รู้แหละ mobile suit ธรรมดาเขาไปถึงไหนแล้วแต่ว่าไอ้ตู้ Repoint มันตามไม่ทันสักทีนะแต่ตอนเนี้ยมันทันแล้วนะครับมันตามทันแล้วคือมันมีป้องกันกับดัก มีต้านทานกับดักนะครับผมแล้วก็มีสถานะ limit break ให้ด้วยนะแถมมันน่ากลัวด้วยนะครับผมก็คือสถานะ limit break อะโดยปกติอะถ้าหากว่าเป็นตู้ธรรมดาเนี่ยเขาจะบวกให้แค่1เลเวลนะครับใน skill ธรรมดานะแต่ไอตัวเนี้ยมันบวกให้2เลเวลนะครับ มันบวกให้2เลเวลนะแล้วก็ skill ธรรมดาที่มันบวก limit break ให้เนี่ยมันจะอยู่ที่ skill ธรรมดาที่2นะครับบวกให้2เลเวลและ skill ธรรมดาที่4บวกให้อีก2เลเวลนั่นเองนะครับแถมยังไม่พอนะครับยังไม่พออีกนะ skill ถ้าไม่ตาย Lethal นะครับอันนี้บวกให้ไปเลย5เลเวลนะครับคือเต็มเพดานเรียบร้อยนะ อันนี้ค่อนข้างประทับใจครับผมถัดมานะครับก็คือหน้าที่ของ Gundam Love Phantom นะครับ Gundam Love Phantom เนี่ยคุณอ่านเข้าไปแล้วคุณจะเห็นว่า skill ของเขานะครับมีการผลักถอยหลังฝั่งตรงข้ามนะครับผม ไอสถานะผลักถอยหลังเนี่ยมันไม่ได้มีมานานแล้วนะครับ การที่คุณจะป้องกันการผลักถอยหลังได้มีอยู่อย่างเดียวนะครับก็คือสถานะเกราะหนักนั่นเองนะครับถ้าหากว่าคุณมีสถานะเกราะหนักนะครับผม คุณจะป้องกันได้นะครับสถานะ super armor นั่นแหละนะครับคุณก็จะไม่ถูกผลักถอยหลังนะเมื่อเจอการผลักนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องของสถานะของเกราะเบานะครับซึ่งเกราะเบาอ่ะมันแค่กันชะงักแต่มันกันผลักถอยหลังไม่ได้นะครับไอตัวนี้ก็มีครับผมยัดผลักถอยหลังมานะครับแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งของเขานะครับก็เป็นเรื่องของการ ไล่ตามฝ่าวิกฤตนะครับผมทั้ง3สถานะเลยนะไอตัวนี้มันไม่ล้างนะครับมันไม่ล้างฝ่าวิกฤตแต่มันไล่ตามให้นะครับ เจ๋งไหมเราแล้วไอ้ที่มันไล่ตามอ่ะมันน่ากลัวมากก็คือ skill ธรรมดาน่ะมันไล่ตามอยู่ที่ 500% นะครับผมส่วนไอตัวถ้าไม่ตายก็ไล่ตามอยู่ 500% เช่นเดียวกันนะแล้วก็เป็นการโจมตีทุกตัวนะครับแต่ว่าของรีทอนะครับมันไล่ตามอยู่ที่ 999% นะครับแถมมันบวก limit break ให้เป็นเลเวล5ด้วยนะครับผมตัวเนี้ยผมก็เลยงงว่า เนี่ยโบชัวน่ะพลังโจมตีอ่ะรวม beam รวมวัตถุเนี่ยมันอยู่ที่ 1,200 นะครับอันนี้คือโบชัวที่เขาเขียนไว้นะว่าอยู่ที่ 1,200 แล้วมันมีการไล่ตามอยู่ที่ 999% แล้วก็ถ้าไม่ตายรีทอมันติดสถานะ limit break ให้เลเวล5อย่างเงี้ย มันแรงแค่ไหนมันแรงขนาดไหนนะครับผมดูไม่ออกผมนึกไม่ออกเพราะตัวนี้มันไม่ใช่ตัว damage นะครับผมอันนี้มันเป็นประเภทก่อกวนนะครับมันไม่ใช่สายโจมตีนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องบิ้วกันขนาดไหนถ้าอยากให้ตัวนี้เป็นตัวโจมตีนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับและมัน แยกสายด้วยนะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยคนเขามองหา mobile suit ที่มีการล้างฝ่าวิกฤตกันนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันทนทานอะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวนี้ครับผมชอบฝ่าวิกฤตครับมันชอบฝ่าวิกฤตนะครับแล้วคุณอย่าคิดว่ามันไล่ตามแค่ 500% นะ มันไม่ได้ไล่ตามแค่ 500% เพราะปัจจุบันนี้นะครับผม mobile suit ที่มีการแจกสถานะฝ่าวิกฤตเขาแจกให้ทั้งหมด3สถานะใช่ไหม แล้วมันไล่ตามสถานะ 500% น่ะ แจกให้3สถานะก็ไปเลยครับ 1,500% นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะทะลุไปอยู่ที่ 1,500% หรือเปล่านะแต่เราเคยอ่านคำอธิบายที่มีการไล่ตามอยู่ที่ 2,000% มาแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันทะลุนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับผมก็ไม่รู้แหละว่า damage มันจะสูงขนาดไหนนะครับเพราะตัวเนี้ย การที่ได้มาเนี่ยผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าคุณจะต้องไปกดตู้ธรรมดาก่อนนะครับผมกดตู้ธรรมดาแล้วก็ผิดหวังจากตู้ธรรมดานะครับเพื่อที่จะมาได้เหรียญ Repoint เต็มเลเวล3นะครับแล้วคุณก็ต้องเอาเพชรเนี่ยไปซื้อคำสั่งพรีเมียมนะ เมื่อคุณซื้อคำสั่งพรีเมียมมาแล้วนะครับผมคุณจึงค่อยมากดตู้นี้นะครับซึ่ง มันเสียเพชรไปเยอะมากนะจริงๆแล้ว Mobile Suit ที่มันอยู่ในตู้ Repoint อ่ะมันควรจะแบบโคตรพ่อโคตรแม่งเทพนะครับขออนุญาตพูดแบบนี้เลยเพราะว่ามันเป็น เหมือนตู้ตบรางวัลปลอบใจให้อ่ะ เพราะกว่าคุณจะได้เหรียญ Repoint มาเนี่ยคุณต้องผิดหวังขนาดไหนอ่ะถึงจะได้มันมานะครับเนี่ยอ่ะเรามาดูนะเลเวล4นะครับผมเลเวล4ฮะ มันขึ้นมาเป็นเลเวล4แล้ว เมื่อก่อนมันไม่มีเลเวล4นะ เมื่อก่อนเต็มที่คือเลเวล3นะครับแต่ตอนนี้เขาปรับมาเป็นเลเวล4แล้วอันนี้ผมเพิ่งเห็นจริงๆ เอาว่าอย่างนั้นไปนะครับ มาดูกันนะ ถ้าหากว่า เรากดซื้อนะฮะซื้อพรีเมียมนะครับผมแล้วก็ตู้เหรียญ Repoint เนี่ยเป็นเลเวล4นะครับเขาเขียนเลยว่าการันตีว่าเกรด5ดาว 100% แต่ว่าในรายชื่อ เกรด5ดาวตัวเก่าอ่ะอยู่ที่ 0.37% นะครับ แล้วไอตัว Phantom มันอยู่ไหนนี่ครับผมตัว Phantom นะ Love Phantom อยู่ที่ 50% นะครับแปลว่ามันยังมีโอกาสอีก 50% ที่คุณจะไม่กดได้นะครับผม เพราะฉะนั้นมันยากเอาเรื่องนะครับ มันต้องเป็นสายวานหรือเปล่าที่จะต้องแบบ พิสูจน์นะอยากได้การพิสูจน์นะครับผม นี่เลเวล3เลเวล3มันมีแค่ Mobile Suit 4ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็น4ดาวแบบตามปกติด้วยนะโอ้โห fail จัดครับ fail จัดเลยนะครับผมแปลว่าการที่คุณจะต้องซื้อพรีเมียมเนี่ยคุณสามารถเอามาใช้ใน ระดับคำสั่งเลเวล4ได้เท่านั้นนะครับอันนี้ก็ระวังกันด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ กว่าที่จะได้มามันยากมากนะครับ ถ้ามันโคตรโหดนะครับโคตรพ่อโคตรแม่งโหดเลยเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันถือว่าเป็นรางวัลที่คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ กดแล้วไม่ได้กดแล้วผิดหวังเยอะแยะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คุ้มค่าที่จะทำนะครับถ้ามันโหดจริงนะอันนี้ย้ำอีกทีนะถ้ามันโหดจริงนะครับแต่ถ้าหากว่ามันโหดไม่จริงก็นั่นแหละครับผมหาเงินเข้าบริษัทอีกแล้วนะครับถ้าหากว่าใครชอบคำวิจารณ์ในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ